สหน้าสวัสดีครับ
สองสองสองไปไป นี่มันแบงค์ยี่สิบ
ลงสิบ
วายเลยวายวายจริงๆวายจริงๆมันเนอะมึง ง่ายง่ายไปเอาไปเดี๋ยวจะ ก่อนที่คุณนายจะตายคุณได้ตัดสินใจกระโดดหันหลัง แล้วก็ล้มลงตาย อ่ะวันนี้ดอกกระโดนฟีเวอร์ลาไปก่อนโชคดีมีกันใช้ทุกท่านสวัสดีครับ
แสดงความเสียใจกับพี่สุเมธด้วย
ดีใจ ดีใจดีใจ
ดีใจเพราะความเขารอบ ไม่กูไม่ดีใจ
ทำไมลุง
จะเสียเงินเพราะมันเนี่ย
ก็ไม่แน่นะเอา
ไม่ถ้าพี่ออกมาเล่นกันเองนะฮะทั้งคู่เนี่ยผมเป็ดตั้งแต่มุกแรกเลยพี่บอกเลย
ครับผมแต่ก็ดีใจนะ
นะขอบอันนั้น
ก็เขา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 เป็นคนทางตลกเหมือนกันนะแต่เขาพยายามศึกษาเสียงหัวเราะจากว่าจังหวัดไหนควรจะตึมตึม
ใช่
จริงๆทุกอย่างเป็นเรื่องจังหวะ
ใช่พี่แม่
การแสดงทุกอย่างเลยนะ
ฮะ
ร้องเพลงนี่ก็จังหวะอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะฮะเพราะว่าเป็นอะไรที่ยากมาก
ฮะ
การที่จะดึงหัวใจคนให้มันให้เผลอแล้วหัวเราะออกมาแต่จริงๆคนไทยหัวเราะง่ายอยู่แล้วนะครับ
เออ
ครับผม
จริงๆเมื่อกี้ผมก็มีหัวเราะแต่ว่าแบบด้วยที่หน้ามันหน้ามันอาจจะไม่ไม่หน้ามันออกไม่แสดงออก
หน้านิ่งเนี่ยพี่แม่หน้านิ่ง
ผมก็ คุณก็นั่งอยู่
พี่แม่เอางี้ดีกว่า
ครับ ครับ
เรื่องมาเลย
ขิงผงบ้านสมุนไพรลินดาเดคอเรชั่นศูนย์รวมของตกแต่งบ้านหลากหลายสไตล์ บริษัท All Management Group จำกัดแม็ก